เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะ ว่าเป็นตาแซ่บบ่ นึ่งสุกแล้ว พุ้นน่ะ อุ้ย แคนอันตัน แคนอันตันเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย พี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ซิม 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 สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ FC ที่น่ารักทุกทุกคนนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาติดตามรับชม Pim Pim UDON2UK พี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศดีอีกตามเคยนะคะพี่น้องค่ะ อุ้ย หน้าข่อยร่วงโรยเลยนะคะ <laughs> ลดความอ้วนลงไป หน้าลงก่อนหมู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หน้ารวยๆ เหมือนคนบ้านๆ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มามื้อนี้สาวพิมพ์สิพามาเฮ็ดหมกเห็ดนะคะ ทำหมกเห็ดนะคะพี่น้อง เห็ดปีกเหยี่ยวที่สาวพิมพ์ฉีกไว้นะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสาวพิมพ์บ่มีข้าวเหนียวแช่ตำข้าวเบือนะคะ สาวพิมพ์ก็สิใส่ข้าวคั่วเอานะคะ ข้าวคั่วนะคะพี่น้องค่ะ ก็สิมีหมูสามชั้นใส่ลงไปเนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดฉีกนี่มัน สาวพิมพ์ซุปกินมื้อนั้นมันสิแซ่บ มันสิคือหมกหน่อไม้เนาะค่ะพี่ โอ้ มันสิคือซุปหน่อไม้นะแม่พี่น้อง พี่น้องค่ะ มาดูกันค่ะพี่น้องว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนี้เนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างสาวพิมพ์ได้ผสมลงไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้คนอีหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิมพ์สิใส่ไข่นำเนาะค่ะ หมกเห็ดต้องใส่ไข่ด้วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ไข่ไปจักสามหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง จะมีหมู โอ้ย โปรตีนล้วนๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ มีหมูนำ หมูสามชั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เครื่องแกงที่สาวพิมพ์ใส่ สาวพิมพ์ตำเอาเนาะค่ะ ก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก แล้วก็กระเทียมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หัวหอมสาวพิมพ์หั่นใส่เนาะค่ะ หัวหอม หัวหอมแดง หัวหอมแขกเนาะค่ะ หัวแดงแขกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จะมีย่านางเนาะค่ะ น้ำย่านางเนาะค่ะพี่น้อง สาวพิมพ์ก็สิ เห็ดนี่มันสุกแล้วล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มันก็บ่ต่างกันกับไอ้เฮาหมกหน่อไม้ดอกเนาะค่ะพี่น้อง กะหมักใส่เนาะค่ะ จะมีเกลือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้าเนาะค่ะพี่น้อง รสดีเนาะค่ะ รสดีนี่ต้องใส่แน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลา เกลือ น้ำปลาร้า รสดีเนาะค่ะพี่น้อง สาวพิมพ์เฮ็ดไว้กะเฮ็ดไว้กินนี่แหละค่ะพี่น้องคะ มันไม่มีใครกินกับสาวพิมพ์เนาะค่ะพี่น้อง หมู่กะบ่สันทัดเนาะค่ะพี่น้องคะ หมู่ย่านตายกะพองเนาะค่ะพี่น้อง อันหมู่ผู้เพิ่นบ่กินเนาะค่ะ กะสาวพิมพ์เฮ็ดแล้วกะสิห่อแล้วกะนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนห่อสาวพิมพ์สิหมักไว้ซะเกินเนาะค่ะพี่น้องจ๋า หมักให้มันได้เครื่องเข้ากันกับเนื้อหมูก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ให้เครื่องมันเข้ากันก่อน ดังสาวพิมพ์เว้าไว้เนาะค่ะ สาวพิมพ์บ่มีข้าวเบือเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยจะใส่ข้าวคั่วนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะ ให้มันหอม ให้มันมีกลิ่นหอมในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เปิดออกมาหอมห่วยๆ เนาะค่ะ ใบหอมไม่มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิมพ์ไปเลาะซื้อบ่มีเนาะค่ะ บ่ได้ไปร้านใหญ่ ก็เลยใส่หัวหอม หัวหอมเอาเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แต่ว่าสาวพิมพ์มีใบแมงลักเนาะค่ะ ใบแมงลักกับผักนางตู่บ้านเฮานั่นล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่ใบผักอีตู่เนาะค่ะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดซอย ซอยหั่นบางๆ เนาะค่ะ ในนี้ในนั้นก็จะมี <laughs> ลูกโดดนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มึงเนี่ย ซาวใส่แล้วแม่ อวดตัวอยู่เนาะค่ะพี่น้อง อย่างแซ่บเด้อ นี่หอมห่วยๆ ขนาดบ่ทันได้สุกเด้อนี่พี่น้องจ้า หอมห่วยๆ เลย อะไรคือห่วยๆ สาวพิมพ์ <laughs> สาวพิมพ์บ่แม่นคนไทยเนาะค่ะพี่น้อง อะไรคือห่วยๆ โอ้ย น่าจะแม่นอยากโดด อยากดิ้นหนี แนวห่อสาวพิมพ์ก็ฟอยล์ดีๆ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ฟอยล์ดีๆ ของเรานี่แหละ <laughs> จริงๆ เนี่ยพี่น้อง สาวพิมพ์ก็สิหมักไว้ซะก่อนนะคะ หมักให้มันได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ ให้หมูเข้าน้ำเข้าเนื้อซะก่อนนะคะพี่น้องจ๋า แล้วสาวพิมพ์ก็สิมาห่อเนาะค่ะ หรือว่าห่อก่อนแล้วค่อยเอาเข้านึ่งเลยบ่พี่น้องคะ สุดยอดเลยเด้อนี่พี่น้องเด้อ ขอบอกสุดยอดเลยเนาะค่ะ สาวพิมพ์บ่ได้ ร่วนหมูไว้เนาะค่ะจริงๆนี่สาวพิมพ์สิร่วนหมูก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อคืนเนี่ยบ่ได้ร่วนหมูเนาะค่ะ ก็เลยหมักให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อจริงๆนี่สาวพิมพ์สิหมักหมูก่อนแล้วเนี่ยมื้อเช้าสิมาร่วนเนาะค่ะ ร่วนให้หมูสุกไปก่อนนะคะครึ่งหนึ่งก่อนแล้วค่อยมา ผสมกับเห็ดกับหน่อไม้ก็ว่ากันไปกันผู้ใดหมกหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วค่อยเอาห่อใส่ใบตองเนาะค่ะ นี่น้ำ จวงหลวงนี่คือน้ำยานางเนาะค่ะพี่น้องค่ะคือน้ำยานางเนาะค่ะ บุ้ยพี่น้องเจ้าเอ้ยขาถามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มันสุกแล้วเป็นยังไงเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ หอมไข่ไข่ก็มี3หน่วยสาวพิมพ์ใส่ไข่ลงไป3หน่วยเนาะจ้ะเนาะ <coughs> โอ้ย นี่ละเครื่องแกงเตะคอ <laughs> เครื่องแกงเตะคอนะคะพี่น้อง เฮา กินเล่นก็ได้จังสิแหม่พี่น้องค่ะ เป็นห่อหมก ห่อหมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นเนาะค่ะหมูสามชั้นก็บ่มีหนังหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ว่าสามชั้นก็จริงอยู่ <coughs> น้ำมันมันนะสาวพิมพ์ก็สิลืบออกหลายเติบเนาะค่ะพี่น้องค่ะลืบมันออกนะคะ ใส่หัวหอมอีกจักหน่อยกัน รู้สึกว่าหอมจะน้อยไป มักหอมเนาะค่ะมันหวานดีหอมแหม เฮ็ดกินผู้เดียวนี่แหละค่ะพี่น้องคะคันบ่มีหมู่กินนำเนาะค่ะ ส่วนมากหมู่เพิ่นสิย้านเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าสาวพิมพ์นี่ บ่ย้านเนาะค่ะแนวกิน แต่ว่าอยากมีอิหยังก็อยากให้หมู่เพิ่นกินนำอยู่เด้ แต่ว่าผู้เพิ่นบ่สันทัดก็บ่สันทัดอีหลีก็ธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสาวพิมพ์เป็นคนบ้าน ดงบ้านโคกบ้านป่า คันว่ากินได้นี่คือกินอย่างเดียวแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยอยู่ใส่กับพ่อผัวหมุนหาเด้ ใครเนี่ยแต่ผัวสาวพิมพ์คันว่าอยาก หานั่นหานี่แล้วก็พาไปพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ให้สาวพิมพ์หมักไว้ซะก่อนนะคะ ค่อยมาห่อกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่อยมาห่อละนึ่งเนาะค่ะ สาวพิมพ์นึ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ มาจ้ะพี่น้อง มาห่อกันบัดนี้ มาห่อกันเลย เบิ่งนะ เบิ่งแน่ อุ้ย สะออน ของดีของแซ่บมีปีละครั้งพี่น้องค่ะ นอกจากเฮาสิไปเก็บมา เก็บมาฉีกไว้เนาะค่ะพี่น้อง ฉีกไว้ หอม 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 ใส่น้ำก่อน น้ำยานางก่อน วิธีห่อก็จะธรรมดานะคะ แต่ว่าเอาฟอยล์ห่อ มันจะห่อง่ายนะคะพี่น้องค่ะ ดึงมุมขึ้นมา พับลงไป พับลงไป <laughs> แล้วก็มุมนี้ก็ดึงขึ้นมานะคะ เสียดายแต่บ่แม่นไอ้นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เสียดายแต่บ่แม่นข้าวเบือนะคะ เกลือจริงๆ สาวพิมพ์ใส่ไข่มันก็สิออกมาดูสวยงามนะคะพี่น้องค่ะ จุ่มมันเข้าไปเลยค่ะ จุ่มเข้าไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ จุ่มเข้าไป ดึงจุ่มเข้าไป นี่แหละค่ะ แล้วก็สาวพิมพ์ก็สิเอาไปนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ ได้ห่อหนึ่งแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ให้สาวพิมพ์ห่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้ห้าห่อ พี่น้องเอ้ย นั่น ห้าห่อ ห้าห่อค่ะ ห้าห่อ แน่นอันตัน แขนอันตัน ไอ้ห่อใส่อันนี้น้ำจะบ่ไหลออกนะคะพี่น้องค่ะ สุดยอด สุดยอด ไปนึ่งกันพี่น้อง สุกแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ มาเบิ่งใหม่นะคะพี่น้องเจ้าค่ะ เกือบเต็มหวด <laughs> พอดีเต็มหวด พอดี พี่น้องเอ๋ย เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะ ว่าเป็นตาแซ่บบ่ นึ่งสุกแล้ว พุ้นน่ะ อุ้ย แขนอันตัน แขนอันตันเลยนะ พุ้นน่ะ อุ้ย พี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ซิม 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 แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ โอ้ แซ่บครับ สุดยอด ป๊าด ขอบคุณนะคะ ผู้ที่มาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจนะคะ พี่น้องค่ะ ข้อยสิไปกินแล้วค่ะบัดนี้ หิว หิวค่ะ หิวพี่น้อง ข้อยสิไปกินแล้วบัดนี้ งามคัก สุดยอด แซ่บพร้อม อยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้า โรคอย่าได้ ภัยอย่าพาน มารอย่าใกล้ คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังความมุ่งมาดปรารถนา สมหวังดังใจหมายทุกประการเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ มา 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 มากินนำสาวพิมพ์พี่น้องค่ะ แนวแซ่บ หอมห่วยห่วย สุดยอด